สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆจากฝั่งอิตาลีค่ะ มื้อนี้หมู่มากินข้าวนำค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาเก็บผักเนาะค่ะพี่น้อง เก็บผักไปฝากหมู่ค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตประจำวันเอมมี่ อยู่กับสวนนี่แหละค่ะ เก็บผักเก็บหญ้า แบ่งกันกินเนาะค่ะ บักกูดต้นเดียวพี่น้อง กินได้หลายปีอยู่คันบ่ตายก่อน เอ้ยน้ำ โอเค ป้าบัดนี้สิพาไปเก็บตะไคร้พี่น้องพุ่นมาเบิ่งเกาะตะไคร้ สวนน้อยๆ นี่คือสวนตะไคร้ของเราค่ะ แบ่งกันกินจ้ะ กินตะไคร้สดๆเนาะค่ะพี่น้องมันจังแซ่บ นี่แหละค่ะ อยู่ต่างแดนมันหายากค่ะพี่น้อง บ้านเพิ่นบ่มีที่เฮากับปันเพิ่นเนาะค่ะ ไปมาหาสู่กันกะ นี่แหละค่ะ ปันกันกินพอมีแห้งจ้ะ โอ้ยนี่ ใบมันก็บ่ถิ่มได้จ้ะ มันอึดเนาะเอาไปกินหน้าหนาวตากแดดไว้กิน <laughs> โอเค เนี่ยแล้วจะมาตัดต่อพี่น้อง บัดนี้สิพาไปเก็บบักทั่วจ้ะพี่น้อง <laughs> ไปเก็บบักทั่วกันค่ะ โอเค ไปเบิ่งสวนอันไปเบิ่งจ้ะไปเบิ่งสวนบักทั่วกันค่ะพี่น้องจ้ะ หกหกเมตรจักหน่อยได้จ้ะพี่น้อง นี่ บักทั่วของเอ้ยยะ บักทั่วของเฮาค่ะสิเด็ดไปตำค่ะพี่น้อง เนี่ยหมักน้อยอยู่กับสิตำจ้ะมื้อนี้ เนี่ย เอาไปตำซั่วค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้เนาะพี่ นี่ เฮ้ย นี่โอเค อย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะพี่น้องจ๋า ตาย กระถินค่ะบัดนี้เก็บกระถินด้วยพี่น้อง ใช้ละกระถินแก่เฮาเปีย มื้อนี้สิกินแซ่บๆจ้ะอันแช่แข็งก็มีพี่น้อง ท่านแก่คัก แต่ว่าอันกินอันสดมันยังแซ่บจ้ะเอ้ย นี่ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เฮาไปเฮ็ดกับข้าวแล้วก็กินข้าวนำกันจ้ะพี่น้องจ้า โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาบ้านแล้วพี่น้องกำลังสิตำส้มตำ
มาเลยจะ
Faccio vedere così.
นี่ อันนี้คือ regalo ของน้องเอมิลี่ค่ะ Sette anni buon compleanno amore.
ขอบคุณค่ะดิเช อันเกมมาเนี่ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ จ้าเพื่อนๆ ตอนนี้ก็กำลังสิผัดเส้นเนาะค่ะพี่น้องจ้า ผัดเส้นใส่หมูสามชั้นค่ะ นี่ละ เส้นไวๆค่ะพี่น้อง กินแบบง่ายๆค่ะพี่น้องจ้ะ โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งเมนูต่อไปว่าสิเฮ็ดหยังเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะแล้วจะมากินนำกันค่ะ จ้ะหลังจากทำกับข้าวไปแล้วพี่น้องบ่ทันได้แล้วอยู่น้องเอมิลี่ต่อแล้วแล้วของขวัญเนาะจ้ะเนาะ จิ๊กซอว์ค่ะพี่น้อง100ชิ้น brava
ขอบคุณค่ะ
เบิ่งอันเพิ่นมักปิกาจูค่ะ อันนี้ละปิกาจูนั่นนะเบิ่งเพิ่นเฮ็ดโอ้ยงามหลาย
Piccio.
จ้าพี่น้องตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะจากกับข้าวของเฮาค่ะพี่น้องจ้า สุกี้ อันไฟบ่ทันอันนั่นก็ใส่เฮ็ดแล้ว นี่นะคะ กับข้าวของเฮาก็มีเนื้อที่เตรียมไว้เนาะค่ะเนาะ ส้มตำค่ะพี่น้อง ส้มตำแซ่บๆค่ะตำซั่วตำอีหยังเนี่ยโอ้ย กับผัดเส้นค่ะพี่น้อง ส่วนน้องเอมิลี่กินไก่กับข้าวเหนียวกับพี่น้องจ้า มาจ้ามาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อ